สวัสดีค่ะ พบพ้อกับสาวอีสานอีกแล้ว คนเก่าคนเดิม ไปค่ะ มื้อนี้สาวอีสานสิพาไปลุ้นค่ะ ลุ้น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 ว่าเฮาสิสอยบักฮุ่งได้บ่ บักฮุ่งสุกค่ะ มันสูงสูงเนาะ เฮาสิใส่กระป๋องค่ะ สอย มาลุ้นเบิ่งว่ามันสิตกลงมาเละหรือมันสิตกลงในกระป๋องเนาะค่ะเนาะ เพื่อที่สิได้มะระกอออลแลนลงมา ไปเบิ่งกันเลยค่ะ
ไป พร้อมปฏิบัติการ
เราจะทำอะไรล่ะเนี่ย
เราจะไปสอยมะละกอกันนะคะ
ดูไม้กับอันลูกมะละกอลูก
<laughs> โอ้ย กว่าจะได้มะละกอ <laughs> เดี๋ยวเด้อ มาแล้ว มาแล้ว ดูคนสอยนะคะ ลุ้นกันนะคะ หนึ่ง สอง
จะได้ไหม เอามันได้เขียวด้วยไหมอะ
เอา ไม่เป็นไร ดันขึ้นไปเลย หนึ่ง
สอง
สาม
สาม
เอ้ยเย่ มาแล้ว ไหนดูซิข้างใน เอ็นเอ็นเอ็น เดี๋ยว ได้แล้วหนึ่งลูก สวยงาม จะไปอีกแล้ว แล้ว หนึ่ง สอง เอาลุ้น หนึ่ง สอง กรึ๊ด ไอ้ยาย เฟิร์นมันเก่งเว้ย เห็นไหม แน่ๆ มาแล้ว แล้ว มาแล้ว เดี๋ยวนะ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย สวยงาม โอ้ย กำลังงามเลย
ได้แล้ว ได้แล้ว มะละกอ อุ้ย ลูกงามๆ เลย ต้องรอดูเนื้อเนาะ ว่าจะออกมาเป็นแบบไหน งามๆ ไม่ได้ปลูกเองนะเนี่ย ขึ้นเองตามธรรมชาติ ปลอดสารพิษดีขนาด ค่ะ สอยบักฮุ่งลงมาได้เป็นที่เรียบร้อยสองลูก ปลอดภัยไม่ช้ำไม่บวมเนาะค่ะเนาะ เข้ากระป๋องเรียบร้อย คลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ โชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ